ภาพนี้ประมาณกี่ปีนะพี่
ประมาณ400 ถึง 500 ปีครับ
400-500 ปี
เขียนมาก่อน คนเขียนชื่อหนานบัวผัน เป็นคนลาวมาจากหลวงพระบาง เขียนจิตรกรรมฝาผนัง วัดนี้ไม่ใช่วัดแรกที่เขาเขียน วัดแรกที่เขาเขียนคือวัดหนองบัว ซึ่งอยู่ที่ อำเภอท่าวังผา
ครับแล้วตรงนู้นนะครับเขาบอกว่าเป็นวัดที่เล็กที่สุด ของประเทศไทยเลยก็ได้ครับ
ในโลกก็ว่า
ในโลกก็ว่าได้ครับ เนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นวัดแล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปดูนะฮะ สวัสดียามเช้านะผม ก็ วันนี้เราก็ยังอยู่กันที่ โฮมสเตย์ของพี่หมงนะครับก็คือ นาหมงโฮมสเตย์ครับอยู่ที่บ้านน้ำแก่นอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นวิวที่ตอนนี้ผม มานั่งเล่นอยู่ข้างบนนะฮะ ก็คือเมื่อคืนผมพักห้องตรงนู้นนี่ ตรงนั้นเลยหลังคาเทาๆครับผมพักห้องนั้นเลย ก็โฮมสเตย์จะมีอยู่ด้วยกัน 6 ห้องนะครับผม อันนั้นก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะครับ ตรงนั้นนั่งเล่นไว้ทานข้าวอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนตรงนู้นก็จะเป็นที่ต้อนรับแขกนะครับ ต้อนรับลูกค้าครับ ก็คือพี่หมงเขาจะอยู่ที่นั่นนะครับผม นี่ผมก็เดินขึ้นมาเล่น นี่ก็จะมาช่วงที่ต้นข้าว กำลังจะได้ฤดู น่าจะอีกประมาณเดือน2เดือนก็น่าจะได้เก็บเกี่ยวแล้วครับเนี่ย ตอนนี้ก็เป็นเวลา 10 โมงกว่าแล้วครับผม ก็ยังไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ แต่เมื่อเช้าผมสะดุ้งตื่นมารอบหนึ่งแล้ว <laughs> แต่ขี้เกียจลุกจากที่นอน ลองโผล่มาดูตรงหน้าต่างก็มีหมอกเหมือนกันครับ ตอนเช้า นี่ครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นนั่งเล่นข้างบนเย็นมากเลย ผมนั่งเล่นได้สักครึ่งชั่วโมงได้แล้วเมื่อกี้ ข้างบนเย็นมาก ถ้าจะมาพักก็ทักมาสอบถามพี่หมงก่อนได้ที่เพจนาหมงโฮมสเตย์นะครับ เพราะว่า บางทีพี่แกก็ไม่ค่อยจะอยู่หรอกจะไปเที่ยวนะครับผม สายเที่ยวครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวซอยที่แถวๆหมู่บ้านอะไรไม่รู้นะ เดี๋ยวพี่เขาจะพาไปแล้วก็จะไปวัดภูมินทร์กันครับ วัดภูมินทร์เราก็ยังไม่ได้ไปกันนะครับผมนี่เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมจะมานอนเนี่ย หลังคาสามเหลี่ยมเนี้ยเดี๋ยวรอบหน้าจะมานอนนะครับผม ส่วนห้องน้ำจะมีทั้งสองทางนะครับ จะมีทางฝั่งไปทางโน้นแล้วก็ ใกล้ ตรงที่เอาไว้ต้อนรับแขกนะครับ ต้อนรับลูกค้านะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นมุมนั่งเล่นมุมถ่ายรูปนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ อีกทีหนึ่งส่วนในห้องเดี๋ยวผมให้ดู ก็ถ้าถามว่านอน 2-3 คนได้ไหมก็ได้นะครับ ถ้า3คนถ้าอย่างคนมาเป็นครอบครัวก็ มาพ่อแม่ลูกก็ได้นะฮะ นี่ก็จะประมาณนี้ในห้องนอน2คนนะครับ ก็จะเป็นสไตล์แบบเรือนไทยแล้วโฮมสเตย์นะครับผมนี่ประมาณนี้ นี่ที่ผมบอกว่าได้ยินเสียงน้ำไหลข้างหลังนะครับ นี่ จะมีลำธารตรงนี้ ถ้าใครสนใจก็ ลองทักมาถามที่เพจได้นะครับผมถ้าอยากจะมาพักผ่อนนะครับ ห่างจากตัวเมืองประมาณ10กว่าโลครับผม เงียบมากครับเมื่อคืนคือแบบหลับสบายเสียงรถไม่มีเลยกลางคืนมืดๆมาแทบไม่ได้ยินเสียงรถเลยฮะ สวัสดียามเช้าผม <laughs>
หลับสบายนะ
โอ้สบายมากครับพี่ เจ้าของยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยครับเพิ่งกลับมาจากเที่ยวครับดอยเสมอดาวนะครับ
ไม่ใช่ดอยเสมอดาวภูสอยดาว
เอ้ยภูสอยดาวภูสอยดาว <laughs> โอ้ ครับ
ลบหน่อย
ครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม ตอนนี้เราก็กำลังจะออกจากโฮมสเตย์แล้วนะครับผมเดี๋ยว พี่หมงจะพาไปกินข้าวซอยนะครับ โอ้ย วันนี้ก็น่าจะได้ออกจากน่านกันแล้วนะผมจะไปแพร่กันต่อนะครับ เดี๋ยวถ้ามาหน้าหนาวครับตรงทุ่งข้าวได้เดี๋ยวจะพี่แกจะเป็นปลูกเป็นทุ่งดอกไม้นะครับผมถ้ามาช่วงเขาเก็บเกี่ยวข้าวแล้วนะฮะ นี่เลยครับนาหมงโฮมสเตย์ นี่ตรงเนี้ย เดี๋ยวจะปลูกเป็นดอกไม้พวกแบบประมาณนี้เลยฮะ ก็ถ้าใครจะหาที่พัก ออกจากตัวเมืองน่านประมาณ10 กว่าโลครับ10-12 โลประมาณนี้แหละ เงียบมากที่นี่ครับ พักผ่อนหย่อนใจ ชิลๆครับลมเย็นครับแต่ถ้ามาหน้าร้อนก็ร้อนมากๆครับแต่ว่าหน้าร้อนแกพี่แกบางทีแกจะไม่เปิดนะฮะพอดีแบบ ก็เหมือนแบบปิด ปรับปรุงไปก่อนอะไรประมาณนี้ครับเพราะว่าลูกค้าอาจจะน้อยครับช่วงหน้าร้อนเพราะว่าแกบอกว่าถ้าร้อนน่านนี่ถ้าได้ร้อนนี่ก็ ร้อนมากเหมือนกันนะครับผมร้อนมากๆเลย ไปครับไปร้านข้าวกันดีกว่านะครับผม อย่างเฟี้ยวเลยเบล80เหมือนผมจะต้องได้ย้อนกลับไป ที่นาหม่งอีกรอบเลยฮะ พอดีผมลืมพระ มานึกได้ตอนเนี่ยจะเข้าตัวเมืองอยู่แล้วอ่ะเพิ่งมานึกได้ เดี๋ยวค่อยย้อนกลับไปเอาครับผม วันดาข้าวแกง
กดอยู่
สงสัยผมจะได้เข้าไปนาหม่งอีกรอบแล้วพี่
ทำไมพี่
ลืมพระ
นั่นไง ที่ไหน
ในห้องน้ำ
ห้องน้ำบ้านพี่
ครับ เดี๋ยวต้องค่อยเดี๋ยวเที่ยวเสร็จค่อยย้อนกลับไปเอา อ๋อ สบายเลยพี่
เดี๋ยวพี่เข้าไปเอาให้
ตกมันตกเมื่อเช้าไม่เป็นไรเดี๋ยวย้อนไปเอาแล้วออกทางนู้นได้เลยใช่ไหม
ไม่ต้องเองกินข้าวเลยพี่ไปเอาให้ดีกว่า
เราจะแวะไหนมา
ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะไปวัดภูมินทร์แล้วก็จะแอลตำเวียงนี่แล้วก็จะออกแปะจะออกไปพุ่นเลยจะได้ไม่ต้องย้อนขึ้นไป
แวะวัด วัดภูมินทร์ก็ไม่ไกลอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับอยู่ข้างๆกันนี่แหละงั้นเดี๋ยวสั่งข้าวก่อนแล้วพี่ไปเอาผ้าให้ดีกว่า
ใกล้ๆกัน วัดภูมินทร์
ครับวันนี้เราก็มากินข้าวซอยที่น่านนะครับผมร้านวันดาข้าวแกงนะฮะอันนี้คืออะไรเนี่ยพริกอะไรพริกเผาเหรอ
พริกเผา แล้วก็ผักดอง หอมแดง
ผักดองหอมแดง มันก็จะเป็น อ้าวลืมชื่อแล้วซะงั้น สเต๊ะเอาไว้สเต๊ะหมูไว้กินเล่นนะครับผม วันนี้เรากินข้าวซอยไก่ครับอันนี้ข้าวซอยเนื้อ มีข้าวซอยเนื้อด้วยนะครับผม หลังจากที่กินข้าวเสร็จนะครับผมเดี๋ยวจะไปวัดภูมินทร์กันนะครับไม่ไกลครับพี่เขาบอกว่า2ไฟแดงก็ถึงแล้วเคยเห็นแต่ในหนัง ใน MV เพลงเนี่ยผมเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูของจริงครับแต่ว่าพี่เขาบอกว่าช่วงนี้มันก็ วัดก็กำลังแบบปรับปรุงหลังคาใหม่อะไรเงี้ยครับผมแต่ใน โบสถ์ในวิหารอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะไปดูรูปภาพที่เขาเรียกอะไรนะปู่ม่านย่าม่านหรืออะไรสักอย่างนะผมอันนี้ผม ไม่แน่ใจเรื่องชื่อถ้า บอกผิดอะไรก็ขอโทษขออภัยด้วยครับผมเดี๋ยวจะไปดูของจริงนี่เดี๋ยววันนี้ พี่หมงนะผมเนี่ยพี่หมงเดี๋ยวเขาจะเล่าประวัติให้ฟังนะผมของวัดภูมินทร์นะฮะ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่ไม่ได้เลยนะท่อเสียงดังเนี่ยผ่านหน้าโรงพักเลย
ไหน
เนี่ยโรงพัก
<laughs> เมื่อก่อนนี้ไม่ได้ใช่ไหม
มีอะไรละ
ครับ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่ เตรียมล้อออกแล้วนะ
นี่เราก็ถึงแล้วนะครับผมวัดภูมินทร์นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปดูในวัดกันเลยนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวเราไปดู บรรยากาศของในวัดกันนะครับผม นี่เขาก็รื้อทำใหม่เลยเหรอหลังคานะฮะ
ใช่ก็คือบูรณะ
บูรณะใหม่
แต่ให้เป็นอยู่คงเดิมเหมือนเดิม
อ๋ออันนี้ก็พญานาคก็น่าจะทำใหม่ด้วยนะเนี่ย
อันเก่าแหละแต่ก็ตอนนั้นมันปากมันหลุดหน่อย
ครับ
แล้วก็ทำให้เหมือนเดิม
ครับ แล้ว รูปภาพนั้นเขาเรียกอะไรปู่ม่านย่าม่านเหรอหรืออะไร
ใช่ครับ อาชีพรักบรรลือโลก
กสิบลักษณ์
มีปีไหนปี49หรือ54นะน้ำท่วม
ตรงนี้นะ
มีภาพอยู่นะที่เขาถ่ายลงเป็นกลุ่มตอนแรก
นู่นครับก็มีเจ้าถิ่นมาจอดรอ 3-4 คันเลยนู่น ห้ามรถเข้า นี่อ๋อนี่เขาจะถ่ายรูป ทำไมมาเที่ยวรอบนี้เป็นแบบว่า ไปไอ้สามเหลี่ยมทองคำเขาก็กำลังรื้อหลังคาข้างบนไม่ได้ขึ้นไปดูวิวข้างบนอีก จะไปอะไรนะ ขุนน้ำนางนอนก็ไม่ได้เข้าอีกเขาก็กำลังสร้างเขาบอกเปิดประมาณตุลา มาวัดนี้ก็กำลังบูรณะหลังคาใหม่นะครับ <laughs> นี่ครับ เราก็จะมาดูรูปปูม่านย่าม่านของจริงกันแล้วนะครับ วันนี้ ก็คือมุมนี้ใช่ไหมครับที่เขาจะมาชอบถ่ายรูปกัน
ใช่ครับ แล้วก็จะมีมุมนี้อีกมุมหนึ่ง มันจะมองเห็นรูปปูม่านเยอะมาก เนี่ยต้องหามุมถ้าถ่ายรูป มันจะมองทะลุไปเห็นไหม
โอ้มองยากจริงนะ
มันต้องมองทะแยงเนี่ย
อ๋อต้องมองทะแยงเออ
เออมันจะเห็น
อ๋ออ๋อใช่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 เดี๋ยวนะ
มันต้องหามุมเองนะ
ครับ โหยากยากเหมือนกันนะ ยากเอาเรื่องเลย ก็คือต้องมองผ่านกระจก
แล้วก็ถ่าย
นี่นะครับรูปปูม่านย่าม่านนะครับผม
ได้เลย
ภาพนี้ประมาณกี่ปีนะพี่
ประมาณ400 ถึง 500 ปีครับ
400 ถึง 500 ปี
เขียนมาก่อน สมัยอยุธยา เก่าแก่มาก
ครับ
คนเขียนชื่อหนานบัวผัน
หนานบัวผัน
เป็นคนลาวมาจากหลวงพระบาง
หนานบัวผันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เป็นคนลาวมาจากหลวงพระบาง
ครับ
เขียนจิตรกรรมฝาผนัง วัดนี้ไม่ใช่วัดแรกที่เขาเขียน วัดแรกที่เขาเขียนคือวัดหนองบัว ซึ่งอยู่ที่ อำเภอท่าวังผา
ท่าวังผา
กิจกรรมฝาผนัง ที่เขาเขียนแบบเนี้ยมีสองแห่งในโลกก็คือที่ วัดภูมินทร์และวัดหนองบัวครับ แต่ที่เนี่ยเป็นที่ที่สองที่เขาเขียนที่แรกก็คือ อย่างที่ผมบอกตะกี้
ครับ
ส่วน กิจกรรมฝาผนังเนี่ยเขาจะอิงตามพุทธประวัติเป็นหลักก็คือเขาจะเขียนอะไรที่เกี่ยวกับพุทธประวัติเนี่ยอยู่สูง
ครับ
อยู่สูงเสมอก็คือด้านบนนู้น ด้านบนนู้น แล้วก็ด้านบนนู้น ส่วนลงมา ตรงชั้นล่างก็จะเป็นเกี่ยวกับชาดกต่าง
ชาดกก็คือเรื่องเล่าใช่ไหมฮะ
ๆเรื่องเล่านิทานชาดกต่างๆ แล้วก็จะมีสอดแทรกวิถีชีวิตของคนเมืองน่านก็คือ ชั้น 2 แล้วก็ชั้น 3 ชั้น 3 เนี่ยอันเนี้ยสำคัญสุดทางประวัติศาสตร์ละก็คือ อันเนี้ยมันจะเป็นตัวอักษรเนี่ยตายไปแล้วก็ไม่เชิงว่าตายหรอกคือไม่มีใครใช้คืออักษรน่านตัวน่านตัวเมือง
ครับ
ใช่แล้วเนี่ยก็คือจะแสดงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนน่านยุคโบราณตั้งแต่ยุคก่อนเลย
ครับ อื
จะแสดงวิถีชีวิตแล้วก็จะอิงกับพวกเนี่ยพวกนรกพวกความเชื่อพวกอะไรต่างๆแล้วก็จะแสดงการแต่งกายพื้นเมืองของคนเมืองน่าน
ม ครับ
นี่ การแต่งกายวิถีชีวิต แล้วก็วนมาฝั่งนี้นี่ก็จะคือเกี่ยวกับชาดกความเชื่อ นรกสวรรค์ ส่วนฝั่งนี้ถล่มพังไปแล้วอันนี้โดนน้ำฝนล้าง
ครับ
ส่วนอันนี้ เนี่ยคือสำคัญของทางแบบประวัติศาสตร์น่านทั้งหมดเลยก็คือ จะแสดงเรื่องการแต่งกายจะแสดงเรื่องวิถีชีวิตของชาวน่านเมื่อก่อน
ครับ
แล้วก็แสดงเรื่องความเชื่อ นี่ภาพนี้นี่ก็คือ เป็นช้างเผือกที่เป็นงาดำ
ช้างเผือกงาดำ
ใช่ที่มีตัวเดียวในโลก
ครับ
ก็คือเมืองน่านเนี่ยจะมีคำขวัญชื่อแข่งลือลือเรื่องเมืองงาช้างดำกิจกรรมวัดภูมินทร์เพราะฉะนั้นเนี่ยงาช้างดำเนี่ยมีแค่คู่เดียวในโลกซึ่งไองาฝั่งรู้สึกน่าจะฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาเนี่ยอยู่ที่พิพิธภัณฑ์น่านอันหนึ่งอยู่ที่หลวงพระบางอีกชิ้นหนึ่งเป็นของ
หลวงพระบางก็คือประเทศลาวใช่ไหมฮะ
ใช่อยู่ลาวอีกที่หนึ่งก็คือเป็นเหมือนแบบที่เนี่ยมันเป็นบ้านพี่เมืองน้องกับหลวงพระบางเพราะจากเนี่ยไปหลวงพระบางก็200-300
อ๋อ
โล
ใกล้ๆมาก
ครับ
ใช่ครับไกลมากเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยก็จะเป็นตำนานช้างเผือก ที่เกี่ยวกับเมืองน่านซึ่งมันจะมีรูปรูปหนึ่งที่เป็นรูปคนแบก งา รูปไหนวะเนี่ย จะมีอยู่ประมาณฝั่งโน้นส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนเมืองน่าน เรื่องเกี่ยวกับ LGBT
คืออะไร
เกย์
เกย์
ก็เนี่ยผู้ชายกับผู้ชายกอดกัน
อ๋อผู้ชายผู้ชายอ๋อครับ
ใช่ แล้วก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องเนี่ยการทอผ้า
LGBT ครับ
การละเล่นการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยการเกี่ยวพาราสีนั่นนี่แล้วก็เกี่ยวกับชาดกเป็นหลัก
ครับ อืม
ประมาณนี้ อันนี้ก็เกี่ยวกับการค้าขายฝั่งนี้ก็เกี่ยวกับการค้าขาย
ครับ
การเดินเรือของพวกโปรตุเกสเรือสำเภาล่องขึ้นมาถึงแม่น้ำน่าน
ครับ ครับ
นี่ก็จะเป็นวิถีแล้วก็จะเกี่ยวกับสงคราม ข้างบนก็มีเป็นพุทธประวัติ
อื
เป็นรูปคนแบกงานอยู่
ม วันนี้โดนน้ำล้างไปเยอะเลยนะ
ใช่ใช่ก็คือเขาบูรณะบางส่วนก็บูรณะได้
ครับ
บางส่วนก็ไม่ไหวแล้วก็ต้องปล่อยทิ้งไป
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของผู้ครองนครน่าน
ผู้ครองนครน่าน
มองไปรูปบนนู้นที่เลยรูปงูอันนั้นเกี่ยวกับเรื่องไอ้นิทานพื้นบ้าน
ครับ
รูปบนสุดที่เป็นผู้ชาย
เสื้อแดง
เสื้อแดง อันนั้นคือผู้ครองนครน่านคนที่เอาหนานบัวผันมาวาดรูปให้ที่นี่
อ๋อครับ
ใช่
หนานบัวผันคือคนนั่งอยู่ตรงนู้นไหมฮะใช่ไหมหรือไม่ใช่
น่าจะใช่นะหรือไม่แน่ใจเหมือนกันว่าหนานบัวผันเนี่ยคือคนไหน แต่คือคนที่วาดเนี่ยคือชื่อหนานบัวผันซึ่งไม่มีรูป แต่ว่าเขาจะมีแบบร่างอยู่ที่วัดหนองบัว ซึ่งอยู่ที่ท่าวังผา
ครับ
อันนี้ก็เกี่ยวกับสงคราม การชิงบ้านชิงเมือง
ครับ
แล้วก็นิทานชาดกต่างๆอันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องการ ถวาย เครื่องราชให้กับ เจ้าผู้ครองของทางล้านช้างหรือหลวงพระบาง
ครับ แล้วรูปงูนี่คือยังไงอ่ะ
รูปงูเป็นเหมือนนิทานพื้นบ้านอ่ะเหมือนนรกสวรรค์หรือแบบการทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วประมาณนั้น
อ๋อ
แต่ที่นี่เขาก็จะอิงเกี่ยวกับเรื่องนรกบาปบุญคุณชั่ว
ครับ
แล้วก็เป็นชาดก
อันนั้นเสือใช่ไหมอะ
อันไหน
ข้างบนเนี่ย
ใช่เสือแล้วก็มีหงส์ หงส์แล้วก็มีนกพิราบ
เดี๋ยวพาไปดูนรก นรกอยู่สวรรค์ นรก
นี่ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องสงครามการชิงเมืองการเสียเมืองของ ชาวไทยลื้อ
ไทยลื้อ
ใช่อันนี้ก็เนี่ยอันนี้ก็เป็นชาดกละ
ครับ
ประมาณนี้แล้วก็มีการละเล่น มีฆ้องวง มีกลอง มีสล้อซอซึง
ครับ
ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราวนมารูปไฮไลท์กันดีกว่า
ครับ
วนมารูปนี้ อย่างที่บอกไปขั้นต้น ช้างเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ
ครับ
ช้างเผือกเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมาก แล้วเนี่ยสอง นี่ก็คือการแบ่งงาช้างดำของคนน่านกับชาว
ลาว
ใช่ แบ่งเป็นเครื่องบรรณาการเป็นเหมือนบ้านพี่เมืองน้องเป็นแบบผูกสัมพันธ์กัน
ครับ
ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ภาพของชาวเขา อันนี้ก็จะเป็นโรคคอหอยพอก มีมาตั้งแต่นมนานละเนี่ย
คอหอยพอก
ที่
คอโตคอโต
คอโตอ่ะเนี่ย
ครับ
นี่ก็จะเป็นรอยสักอันนี้ก็จะเป็นผ้าทอลายน้ำไหล
ครับ
ดั้งเดิมเลยเขาผ้าทอลายน้ำไหลทุกวันนี้ที่เขาอิงก็คืออิงจากกิจกรรมฝาผนังทั้งหมดเลยที่เขาทอกันในน่าน
ครับ
ก็คือเป็นลายโบราณมาแต่ดั้งเดิมเลยเขาก็แกะลายจากผ้าพวกเนี้ยเอาไปทำผ้าทอ
ครับ
ส่วนภาพนี้ นี่ก็จะเป็นหมู่ปู่ม่านย่าม่าน
ครับ
เป็นภาพที่ ทุกคนมาก็ต้องถ่าย
ครับ
เป็นรูปไฮไลท์
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามาน่านเนี่ยอย่าลืม มาถ่ายรูปแล้วก็เยี่ยมชมกิจกรรมฝาผนังกันเยอะๆนะครับ
ครับผม
แล้วก็ ลืมบอกไป อันนี้จะเป็นพระปรางสี่ทิศ
พระปรางสี่ทิศ
ใช่ครับ เนี่ยก็จะมี
อ๋อก็ มีทั้งองค์ใหญ่แล้วก็
ใช่เป็นเจดีย์เนี่ยข้างเป็น้เจดีย์แล้วก็พระพุทธรูปเนี่ยก็
โอ ครับ
อยู่ทั้งสี่ทิศเลยทิศเหนือ
อื ม
ทิศตะวันออก ทิศตะวันตก ทิศใต้
ครับ
ตามทิศ เลย
ครับผม
อย่างเลย อันนี้ก็เป็นองค์จำลอง
อืม ครับ
ประมาณนี้ครับผม
อืมอันนี้
ด้านในก็จะมีประมาณนี้
ครับ อันนี้ก็จะเป็นไกด์ส่วนตัวของผมนะครับวันนี้ถ้าจะตามหาไกด์คนนี้ได้ก็ต้องไปที่นาหมงโฮมสเตย์นะครับผม
ครับผมยินดีครับ
<laughs> ครับ
ขอบคุณมากครับผม
ครับ ครับ
มาถ่ายรูปให้
เหนียว
พี่จะมาเล่าประวัติ
ตัวผู้ไหมพี่หยอง เข้ามาดูโปสเตอร์ก็ได้
ตัวเมีย
อะไรอะไรฮะ ไหนขอดูหน้ากันหน่อยดิ
นี่ครับผมก็ซื้อโปสเตอร์ไปใบหนึ่งนะครับผมรูปปู่มารยามานอันนี้ก็จะเป็น ที่เปิดขวดนะครับนี่อันนี้พี่ปักซื้อให้ขอบคุณพี่ปักนะครับผมนี่ ทหารปัก <laughs> นี่ก็พี่หมงนะครับ ซ้ายมือเนี่ย
ใครบอกเข้าวัดไม่ร้อน
<laughs>
ร้อนคนละร้อน
คนละร้อน
ดีกว่าฝนตกนะ
ครับ
เข้าวัดแล้วร้อนที่หมายถึง สิ่งไม่ดีเหรอ
อันนี้ก็จะเป็นที่อยู่ข้างๆโบสถ์นะครับก็จะเป็น เขาเรียกอะไรอะนรกเหรอ
สดุดีพระมาลัย โปรดยมโลก
ก็ถัดจากวัดภูมินทร์มานะผมเราก็มาที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติน่านนะผมอันนี้ก็จะเป็นซุ้มของต้นลีลาวดีนะครับแต่เรามาฤดูนี้ดอกมันยังไม่ขึ้นนะฮะ ถ้ามีดอกก็สวยครับก็จะเป็นซุ้ม
ได้พี่ขับลงใต้ก็พี่วิ่งทางนั้นแหละ
กลางคืนเหรอ
ใช่พี่ใช้วิธีนั้นแหละ
ดีจัด
นี่ครับแล้วตรงนู้นนะครับเขาบอกว่าเป็นวัดที่เล็กที่สุด ของประเทศไทยเลยก็ได้ครับ
ในโลกก็ว่าได้
ในโลกก็ว่าได้ครับเนี่ยขึ้นชื่
เดินเข้าไปดูได้นะ
อว่าเป็นวัดแล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปดูนะฮะ ใครเห็นก็คงคิดว่าเป็นศาลนะครับผม เพราะเล็กมากเลย แต่ว่าเขาบอกว่าไม่มีชื่อใช่ไหมวัดนี้
นี่ฮะมี
มีชื่อด้วย
วัดน้อย
วัดน้อย
ใช่ วัดน้อยเนี่ยไปดูได้เลย
อ๋อครับ
เดินเข้าไปดูได้นะครับเดินเข้าไปดูก่อนได้
อ๋อเดินเข้าไปได้นะ
ก็เลยสร้างวัดเล็ก
เขาก็เลยสร้างวัดนี้ขึ้นมา แล้วก็เลยกลายเป็นวัดน้อย ใช่วัดที่ไม่มีพระไม่มีเจ้าอาวาสแต่ลงทะเบียนเป็นวัดจริงๆนะ
ครับ
เพราะว่า ส่งเลขผิดนี่แหละ แต่ว่าสร้างติดกับสะดือเมืองก็คือศูนย์กลางของตัวเมืองเลย
ครับ
อันนี้พิพิธภัณฑ์นี้ก็คือคุ้มเจ้าหลวง ก็คือคุ้มผู้ครองนครน่าน เนี่ยนี่เลยด้านหลังที่เป็นพิพิธภัณฑ์ ใช่ อันนี้ก็จะเป็นวัด จำ ประจำจังหวัดน่านมีวัดช้างค้ำ เป็นอารามหลวงหมดเลยนะอารามหลวงครับอารามหลวง
ครับ
ใช่ส่วนด้านในก็จะมีวัดไม่ใช่วัดสิ มีนางช้างรำ จริงๆเข้าไปดูได้เสียตังค์
อ๋อ อ๋อครับ
เสียตังค์20 บาท30 บาทประมาณนั้น
ครับ
แต่เนี่ยคือเหตุผลที่เขาสร้างวัดเท่าที่พี่รู้คร่าวๆนะ
และก่อนที่เราจะออกจากน่านนะผมก็แวะมากราบไหว้ศาลหลักเมืองน่านนะครับผม ก่อนที่จะเดินทางนะครับ เสาทำลายสวยมากเลย โอ้บนเสาจะมีนี่ด้วยครับมีพระพุทธรูปอยู่ข้างบนด้วย ไปแล้วครับพี่สวัสดีครับ
ครับผมครับ
ไว้เจอกันใหม่ครับ
โชคดีโชคดี
ครับผม
ครับ
ครับสวัสดีครับ <laughs> ครับผม
ครับครับครับ
ครับ ไปแล้วไปเจอกันครับผมสวัสดีครับ โอเคครับผมเราก็ จะออกจากน่านกันแล้วก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆในจังหวัดน่านทุกๆคนเลยนะผมที่ต้อนรับเป็นอย่างดีเลยนะผมขอบคุณมากๆนะครับไว้โอกาสหน้านะผมจะมาหาใหม่นะครับผม ไป เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยครับจังหวัดแพร่นะครับผม